ก็โอเคนะก็กราบสวัสดีสวีดับพี่น้องแบบ เดี๋ยวก่อน ประชาชนทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมบ้ามกันอีกแล้วนะซึ่งวันนี้ผมก็ จะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งรอหนึ่งสองวันโดยกลายร่างเป็นอีโดยกลายร่างเป็น ไอตัวนี้ที่มันถือขวานน่ะเออนะฮะทุกคนเจ้านี่แหละมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะทุกคน คลิปนี้ก็จะไม่เล่นมุกนะทุกคนเพราะมันตัดต่อนานมาก ตอนนี้ผม ภารกิจของเราก็คือเราต้องหาเดเราต้องเอาชีวิตรอด ภายในสองวันนี้แหละ เราต้องไปหาหมู่บ้าน ถ้าเจอหมู่บ้านปุ๊บเราก็ต้องปล้นของที่หมู่บ้านแล้วก็ฆ่าไอรอนโกเลม แล้วถามว่าไอ้หน้าไก่นี่คืออะไรก็เที่ยวไว้แปลงร่างนะ มันเป็น mod นะฮะผมลง mod มา
ผนวกกับความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบ
โอเค
ค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการของชุมชน
โยนทิ้งไว้แล้วไม่สำคัญ
ท่องเที่ยวนำไปสู่
ผมต้องการแก้อาหารนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราต้องการไม้นะฮะ
ที่ของบางค้า
เอาไว้ตัดนะฮะเพื่อที่จะไปทำอาหาร
ฝั่งแม่น้ำบาง
ไว้เผาไก่กินนะ
คือการพาณิชย์และมี
ต้องการไม้นะ
เป็น
ไปตัดเลย
ผู้ค้าส่งทั้งหลาย
ผมมีขวานเหล็กด้วยนะเพราะว่าจากอีวอเกอร์นั่นเองนะไม่ใช่อีวอเกอร์ไอ โจรตัวเนี้ยผมลืมชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรนะ
ของรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักและรายได้ตรง เนื่องจากบางคล้าเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรม
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ
สิ่งแวดล้อม
เอ๊ะแต่เปลืองของอ่ะ
ใช้จุดเหล่านี้เพื่อมาส่งเสริมในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวเพื่อให้มาจับจ่ายใช้สอยมา
แค่นั้น
สนใจตลาดน้ำบางคล้านะครับจะเป็นตลาดน้ำ
อ้าว
นะครับ
กดผิด
การทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีอาหารหลากหลายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยอาศัย
โอเคฮะ จ้ะพอเราอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ขุดเลย
ที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับ
แล้วมันมืออีวอเกอร์ด้วยนะขุดอะ
วิถีธรรมชาติมีบริการนั่งเรือเรื่องของสินค้าอาหารการกินเนี่ยมีร้านค้าที่เศรษฐกิจให้กับ เติบโตยั่งยืนและถาวรได้ ชุมชนบางคล้า
โอเคนะก็มือมันก็ขยับอยู่นะทุกคน
ชีวิตและ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะได้ เล่นเป็น Evoker เนี่ย ตอนนี้ผมปรับให้มันเป็นภาษาไทยแบบ จริงๆแล้วนะโอเคตอนนี้เราก็ได้ดินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วัน ดิน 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 โอเคตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องขุดลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะ โอเคให้ถึงชั้นตรำ มานี่อะไรกันนะฮะ เราไปหาหินนะมา เดี๋ยวขึ้นก่อน ก็ ครับโต๊ะคราฟ มานะรู้ว่าตัวงานช่างครับโต๊ะงานช่างมาแล้วก็ ครับสติ๊ก แท่งไม้มา แล้วก็คาย pickaxe ได้เป็นโอเค อีเตอร์อีเตอร์ไม้มาอืมหลังจากนั้นเรามาขุดเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ เฮ้ยเหล็ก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 อันนี้เก็บไว้นี้ เดี๋ยวเขาลงมาขุดเนี่ย แต่อย่างแรกเลยเราขอเผาอาหารก่อนตอนนี้รอดเหลือสามเนี่ย แต่ไงก็ต้องรอดนะ เอา เฮ้ยไม่ได้จะวางอย่างนี้เว้ย เผามาก่อน โอเค นั้นก็เอาไม้ไปเผา เอาไก่มาเผา เคี่ยวไว้ อืม ได้มับหมูมาด้วย มับพริก มับหมูเหรอ ตอนนี้เราเหลือหินหยาบเยอะอยู่นะเดี๋ยว มาเผาอาหารก่อนเดี๋ยวขอเอามากินก่อนหิวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตายนะ ต่อมาก็ pickaxe กับ เอาไม้ไม้เอาไม้นี่
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย
โอเค
เที่ยวงานมั่นใจด้วยมาตรการโควิดฟรี
ครับ
เยี่ยมชมหมู่บ้าน
มา
สัมผัสวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ก็ โอเค
การเที่ยวเมืองไทย
งั้นก็ขุดเก็บมาเลยนะฮะ อาหาร
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
มาเรามา ขุดเหล็กดีกว่านะเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นเหล็กเนี่ย ขุดเหล็กมา สอง สาม สี่ มองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคนเดี๋ยวขอเสกอันนี้ได้นะทุกคน ขอเสกกันนะทุกคน G at P T O R C H หกสี่ เหล็กหน่อย นี่เราก็ได้ทอชเป็นที่เรียบร้อยนะ วู้เหล็กมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะขุด เอาอีเตอร์หินมาขุดก่อน อุ้ยเหล็กเหล็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่มันเส้นเลือดนะถ้าเป็นเส้นเลือดนี่ เราขุดได้สบายเลยนะ โอ้ดูทรงน่าจะเส้นเลือดมั้งไม่รู้นะ เนี่ยไม่เห็นเหล็กข้างบนเนี่ย เส้นเลือดหรือเปล่าวะเนี่ยอย่างกับเส้นเลือดเลย เส้นเลือดเหล็กนะโอเค เราลองขุดไป ต่อถ้าเจออีกนี่ใช่อะนะ เส้นเลือดเลยนะ แต่เปอร์เซ็นต์เจอน่าจะยากนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ เรากลับขึ้นไปดีกว่านะฮะ ผมว่านะเราไป ทำภารกิจของเราให้มันเสร็จก่อนดีกว่า ไก่ย่างแป๊บนึง ไป วันนี้เรามีเนื้อหมูนะ วิเราเราไม่ทำอะไรเรานะ เราเป็น โจรนะ อืม เป็น monster โจรในเกมนี้เป็น monster นะฮะ ไป
ปล่อยให้เขาคิดและทำ เพราะสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดได้จากการเรียน
ไป โฆษณาจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะผมนั่งแคสหน้าทีวีนะ มา ฆ่าหมูหน่อยขอฆ่าหมูหน่อย โอเค อันนี้เก็บไว้อันนี้เราไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ โอเค มาแปลงร่างเป็นหมูผมไม่ได้มาแปลงร่างนะผม จะมาเป็นอีตัวนี้เว้ย นี่แกมานะ อืมตอนนี้ผมต้องการฝักทองนะ ตอนนี้จะครบวันที่หนึ่งแล้วนะแล้วก็มันยังมีวันสำรองก็คือวันที่สองอยู่นะ เรามัวแต่ใช้ชีวิตทั้งวันไปนะ บาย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 เราไปหา
ต้องใส่มะนาวน้ำซุป ซอสมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
เราไป
กินข้าว
เราไปหา บ้านก่อน มา เดินต่อ เรายังมีวันสำรองอยู่นะ <coughs> ยังหาหมู่บ้านแล้วเราต้องปล้นของให้หมดนะ แล้วก็ต้องฆ่าไอรอนโกเลมด้วย ไอรอนโกเลมนะ ฆ่าเลย มาตาโลม เฮ้ยว่าไงซาเบะซามี่ไม่ทำอะไรแล้วนะ อืม เร็วกว่านะน่าจะเร็วกว่า เรื่อยๆ วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดไปนี่แหละ ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว แล้วเอาเตาเผามาเผาอาหารกินก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ เราใส่ขนมปังมาได้เลยดีกว่า
ไม่ใช่แค่งูจงอางหรือว่าบองหลาธรรมดาแล้ว
เดี๋ยว
บองหลา
เออเขาเรียกว่าอะไรนะฟักทองอะพัมกินใช่ไหม
บองหลา
พัมกิน พัมกิน
สงสัยงูงูไม่สบาย
พัมกิน
พอเลยงูบองหลายักษ์ครับหรือเรียกว่างูจงอางก็ได้
ไม่ได้นะ พัมกิน
จริงคุณผู้ชม
P
ที่ไหนที่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอนา
W W
ภาคใต้ภาคใต้สงขลาครับ
พัมกินพิมพ์ยังไงวะ
เบลอเทอขนาดนี้เรียกได้ว่า
I
ใจกันจริง
M
แล้วไม่ได้แค่ตัวเดียว แต่มา
พัมกิน
ตัวหนึ่ง อยู่ห่างกันไม่ไกลอ่ะอยู่แบบว่าใกล้ๆกันเลยโอ้โหตัวแรกอะบอกตรง
พัมกิน
ตัวต่อไปโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ไหวจริง
พัมกิน
ๆร้อนฮะต้องใช้
แค่นะ
เออมันฉกเข้ามา ตายเลยนะครับ
ปึ๊บ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูฮะอยู่ไกลๆไว้แหละดีที่สุด
ชิป อันนี้มันครับยังไงวะ
เดี๋ยวพาไปที่นี่ไปทุบไม่ต้องเรียกหมอปลาแหละ
เนี่ย
ทุบทุบเพราะมีอะไรอยู่
ไม่ใช่บีทแต่ไข่ ไข่ไก่เหรอ ใส่กับเองก็ได้นี่
ค้อนมาค้อนมาโอ้
ไก่เนี่ย
หมอปลาเลยนะ
เสกมาสามอันเลย
ต้องพึ่งศักดาทุบตุ่นได้
ทับ G I V E give S P
จุดโพทองเขตเทศบาลนครปฐม
E
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่านี่ดูดึงออกมานี่คืออะไร
G E E
ไม่ใช่สายยางไม่ใช่ยางยืดไม่ใช่หนังกระติกอะไรใดๆทั้งสิ้น
E
คืองูอะคุณแล้วเป็นงูเหลือมเนี่ยนะมันซ่อนอยู่ในผนังกำแพง
E T G
คำถามคือ
เอก
ยังไง
นั่นน่ะสิ
หกสี่ไม่ใช่สาม มาตอนนี้เรามีไข่แล้วนะฮะ มาคราฟเลยนะฮะพัมกินแล้วก็น้ำตาล ครับผมตอนนี้เราก็มีอาหารกินแล้วนะเป็นขนมนะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลย
ไปฟันเลยนะ
ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะจนเอางูออกมา
โอเค
แล้วงูตัวนี้ก็ไม่เล็กนะความยาว
เราเผาเนื้อหมู รอกินไปด้วยนะฮะทุกคน
เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับ
โอเคตอนนี้ก็
คุณผู้ชมหน่อยช่วงนี้
เสร็จแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้สัตว์เลื้อยคลานมีพิษอะไรอย่างเงี้ยมันเลื้อยเข้ามาที่
ไป เดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านกันต่อนะ หมู่บ้านอะไรก็ได้นะปล้นได้หมด
อย่าเอามือยัดผ่านงูตัวเองแบบนี้อันตรายนะ
ไม่ใช่แค่งูหรอกช่วงนี้ตัวเงินตัวทองมันก็มาเหมือนกันตัวนี้ไม่ธรรมดาแหม
ไป
มายังสูงเลย
เราตอนไปตอนเจอหมู่บ้านเลยแล้วกันนะว้าวทุกคนพีระมิดเหรอครับนี่ไงพีระมิดนะทุกคน มีใครไหมไม่มีนะไป เราไปพีระมิดดีกว่านะทุกคน โอเคนะเรามาถึงพีระมิดแล้ว อาจจะไม่ต้องการนั้นก็ได้แล้วนะ ดีเพื่อน
หรือจิ้งจกตัวเล็ก
แล้วพอมันอยู่ไปนานๆเข้า
ๆมันเลยตัวใหญ่ กลายเป็นตัวเงินตัวทอง
คือมันกลายพันธุ์เป็นโอมิครอนอย่างเงี้ยเหรอคุณ
ไม่ใช่โควิด
โอ๊ย
เฮ้ยแต่เรื่องของเรื่องมันใหญ่มากเลยนะ
ไป
เบ้อเร่อเท่อเลยครับคือเรื่องของเรื่องต้อง ฝ้าเพดาน ไปร้อง ว่าเอ้ยนี่มันตัวเงินตัวทองนี่นะ ช่วยหน่อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาตำรวจก็มีเนี่ยครับต้องสู้กันอยู่พักใหญ่สุดท้ายทุบเลยฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุบบ้านนะทุบทุบฝ้าเพดานเพื่อให้เป็นรูๆอย่างนี้มันจะได้ร่วงหล่นลงมา
โอเค
เฮ้ยมันขึ้นยังไงมันไปอยู่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จริงๆแล้วดูตอนมันร่วงลงมานะ
โอ้ยโอ้
เอา
ย
โอเค
มาไหนๆก็ไหนๆ
ทอช
มาดิครับ
หาหน่อย
ก็มาไหนใครจะเอาฉันลงมาดิครับมาดิครับ
มา อู้อ่านเหรอ กระดูกก็ไปเลี้ยงหมาได้
จับเอาไว้
แล้วกันเนื้อซอมบี้เนื้อพาวเดอร์ ไม่ต้องการอ่ะ มันมีทีมทีอยู่ใต้เรือแล้ว เดี๋ยวเก็บของค้นของก่อน
น่ากลัวจริงๆ
เหล็กเหรอหูก็ดีนะเนี่ยใหญ่แมงมุมมาด้วย
มีป่าหญ้า
ไปตกปลาได้
แล้วก็บึงน้ำ
อืมมีเกาะเหล็กด้วยเหรอ กันมาเดอร์ ไป
เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนล่ะ
มี diamond ไหมอู้แล้วก็มี emerald นะ
บ้านเลขที่ สี่สี่ทับแปดสองซอยรามอินทราสามสิบเก้า
มีต้องการทรายก็
แยกสี่
เอาไปต่อหน่อยแล้วกัน
รามอินทรากรุงเทพ
เฮ้ยเป็นทองเหรอ
บ้านคุณมากนะไม่
อะไร เป็นทอง
ถ้ามันว่ายตามคลองอ่ะ ว่ายตามคลองเสร็จปั๊บมันก็โผล่หมู่บ้านฉันเลยอ่ะ
มน
ก็เห็นว่าจะไปปล่อยอยู่แถวซอยสามสิบหก
ไอ้พุ่นทองลงมน
ไม่เอาจริงๆนะ
นะ
ดิฉันเคยเจอตัวเงินตัวทองหน้าปากซอยบ้านแล้ว
โอเคปะ
อ่ะตอนนั้นยังตัวเล็ก